ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ กับ SteveKung นะ วันนี้อยู่กันใน Minecraft Snapshot ของ ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู สิบห้า เอ กันแล้วนั่นเอง ใน Snapshot นี้หน้า Title Screen ก็ได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ใน Geode ของ Amethyst ใน Snapshot นี้มีการเปลี่ยนแปลงที่กระทบต่อผู้เล่นอย่างเรามากนะ รวมถึงมีประกาศที่สำคัญจากทาง Minecraft ด้วย ซึ่งผมได้ทำการสรุปมาแล้ว จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ จากคลิปประกาศของทาง Minecraft Cave and Cliff Update เนี่ยจะถูกแบ่งเป็น สอง part ก็คือ part แรกจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกบล็อกไอเทมม็อบหรืออะไรต่างๆนะ ยังไม่รวมถึงระบบเทคนิคภายในด้วย ก็ตัวแรกนี้เนี่ยจะปล่อยในช่วงซัมเมอร์นะ อาจจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาหรือไม่ก็มิถุนาก็ได้ ส่วน part สองจะเป็นในส่วนของ World Gen ก็จะเป็นพวกถ้ำ Aquifer ความสูงของโลก biome ใต้ดิน การ gen ของแร่ อะไรพวกเนี้ยที่ผมเคยรีวิวไว้ และอาจจะมีพวก Deep Dark Warden แล้วก็โบราณวัตถุ ก็จะปล่อยในช่วง Holiday Season หรือว่าประมาณคริสต์มาสปลายปีนู่นเลยครับ แล้วทำไมเขาถึงแบ่งเป็น สอง part อ่ะ เนื่องด้วยอัปเดตนี้เป็นการเปลี่ยนแปลง Overworld ทั้งหมด เราลองนึกภาพตามนะที่แบบว่าเราต้องมานั่งเขียนอัลกอริทึมการ gen โลกใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้น ประมาณว่าให้มัน support อย่าง biome สามมิติอะไรอย่างเงี้ย ความสูงของโลกไหนจะเรื่อง performance อีกประสิทธิภาพอีก โอ้ยเยอะแยะสารพัด อีกอย่างทางโมแจงเขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของทีม dev ด้วย เพราะว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นี่แหละเนาะที่แบบว่าต้องให้ dev ทุกคนเนี่ยต้องทำงานแบบ work from home แล้วเขาก็แบบไม่อยากกดดันพวก dev ด้วยอย่างเงี้ยเนาะทำงานล่วงเวลาอะไรเงี้ย คือทุกคนเป็นหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรืออะไรผมก็เช่นกัน นั่งอยู่แต่ในบ้านเรียนอยู่แต่ในบ้านเงี้ย คือไม่ได้พบปะผู้คนอ่ะ มันดูแบบมันเบื่อ เออ เข้าใจความรู้สึกเขาเลยอ่ะที่ต้องทำงานอยู่ที่บ้าน ฉะนั้นแล้วก็เคารพการตัดสินใจของเขานะครับ ก็ให้เวลาเขาหน่อยเนาะ อัปเดตช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่คุณภาพต้องมาก่อนนะครับ ส่วนคลิปประกาศนะผมจะแปะไว้ตรง description แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปฟัง ผมจะแปะของซับไทยแล้วก็ original ไว้ด้วย มีบล็อกใหม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามา บล็อกพวกนี้เป็นของแร่ดิบก็จะเป็นตามชนิดของมันเลย มีเหล็กทองแล้วก็ทองแดง ลักษณะของบล็อกก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม <laughs> มันมีคนแซวว่าไอ้สองอันเนี้ยมันเหมือนแบบไอ้นี้คือแซลมอนอัดก้อน แล้วก็ไอ้นี่คือถั่ว หรือไม่ก็ไอ้เนี่ยถั่ว เออ <laughs> บล็อกพวกนี้ก็เป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยแหละเนาะ เอาไปตกแต่งได้อย่างเดียวครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ วิธีการ craft เจ้าบล็อกพวกนี้นะครับ ก็ใช้ตัวแร่ดิบของชนิดต่างๆนะครับ เอาไปใส่ในช่อง craft ปึ๊บแบบนี้ ก็จะได้เป็น block of raw iron มา gold ก็เป็นนี่ copper อ่ะชึบ เอามาแตกเป็นก้อนเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่เอาไปเผาไม่ได้นะ คือมันจะโกงเกินไปไง ถ้าแบบว่าเราใช้ถ่านก้อนเดียวแล้วก็เผาทั้งบล็อกเลยอย่างเงี้ย คือถ้าจะให้มันเผาได้ ผมว่านะ ต้องใช้แบบถ่านหนึ่งก้อนต่อหนึ่งบล็อกเลยอย่างเงี้ย อืม แพะภูเขาสามารถวิ่งชนได้แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าผมยืนเฉยๆตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะโดนแพะวิ่งมาชนได้นั่นเองครับ อุ้ย อือหือ นี่ไง <laughs> ไม่เพียงแต่ผู้เล่นนะครับ Armor Stand ก็โดนเหมือนกันครับ อุ้ย ไม่นะ แม้แต่ creeper ก็โดนเหมือนกันนะครับ แต่มันจะไม่ระเบิดใส่นะ แต่ถ้าระเบิดใส่นี่น่าจะฮาอยู่อะ อุ้ย อุ้ย <laughs> อะ โอเค เมื่อกี้ creeper นี่แบบมันมันหลบเลยอะ แม่ฉลาดจังเลยเรา จากที่ผมพูดไปช่วงแรกเนี่ย พวก world gen หรือว่าถ้ำใหญ่ๆอะไรต่างๆเนี่ย จะไปอัปเดตในช่วง Holiday Season แทนนะครับ พวกความสูงของโลกนะตอนนี้ก็กลับมาเป็น สองร้อยห้าสิบหก เหมือนเดิม ไอ้พวกถ้ำใหญ่ๆ รอยแตกอะไรตามพื้นตามอะไรเงี้ย ก็จะไม่มี อย่างการ gen แร่ที่ผมพูดไว้ใน snapshot ก่อนๆนู้นก็ย้อนกลับไป หนึ่งจุดสิบหก เหมือนเดิม ในส่วนของแร่ copper ก็จะเจอได้ตั้งแต่ วาย ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นี่เลย ตรงนี้มีอยู่กองหนึ่ง และจะเจอเยอะสุดใน Y ที่ เก้าสิบหก แต่ถ้าเราอยากเล่นในแบบที่มีถ้ำหรืออะไรเหมือนเดิมเหมือน snapshot ก่อนหน้าเนี่ย ก็สามารถเล่นได้นะครับ Mojang เขาได้แจก Datapack ไว้แล้ว เพียงแค่โหลดมาแล้วก็ Import ตอนที่สร้างโลก แล้วก็เล่นได้เลย ขอเตือนไว้ก่อนว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ ฉะนั้นแล้วอย่าลืม backup กันด้วยนะครับผม เวลาใช้ bone meal ตอนนี้มีเสียงแล้ว บล็อกในหน้า Creative ถูกจัดเรียงใหม่ Texture ของ raw metal และแร่ต่างๆ ได้ถูกเปลี่ยน มี Entity ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Marker ก็จะเป็น Entity ที่ใช้สำหรับฝั่งเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะครับ เจ้าตัวนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่าจะทำให้ lag น้อยมากๆนะ ซึ่งมันสามารถใช้แทน Armor Stand ได้นั่นเองครับสำหรับใครที่ทำ Data Pack แล้วแบบใช้ Armor Stand ทำเป็นตัว Marker หรืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือมันสามารถเก็บข้อมูลได้นั่นเอง อ่านี่ตัวอย่าง Summon Marker ชึบ ข้อมูลที่ว่านี้เราต้องใส่ไปในแท็ก Data เท่านั้นครับ ชึบ นี่ ก็จะใส่ไปอย่างสมมติว่า custom ore ก็จะเป็นแร่แบบอ่ะ diamond อย่างนี้ก็ได้ครับปุ๊บ summon ออกมา เจ้า marker ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใน spectator จะมองไม่เห็นเลยก็คือนั่นแหละมันไม่ส่งข้อมูลไปยังตัว client อ่ะเออ ถ้าอย่างเราจะ ที พี ไปหาอย่างเงี้ยตัว marker อ่ะใส่ เอ็น บี ที ไว้ด้วยปุ๊บ data แล้วก็ตัว tag custom ore ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ diamond ชึบเราก็จะมาอยู่ตรงที่ marker วางไว้นั่นเอง น่าเสียดายมันใส่ตัว custom name ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ใช้ตัว armor stand ไปก่อน ถ้าอยากจะให้มันแสดงชื่อนะ แต่ถ้าเป็น marker เนี่ย เอาไว้ใช้ในกรณีที่แบบเช็คบล็อก พวกพิกัดอะไรอย่างนี้ก็ใช้ไปได้เลยครับ ไม่ lag แน่นอน เว้นแต่จะ spawn มาเป็นแสนๆตัวนะ Server Resource Pack นะครับ สามารถใส่ข้อความเพื่อบอกผู้เล่นได้ ก็ประมาณว่าถ้าอย่างเราเข้าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ แล้วมันบังคับให้คุณลง Resource Pack แล้วก็สามารถบอกเหตุผลหรืออะไรอย่างนี้ให้กับผู้เล่นได้ อ่ะ นี่คือตัวอย่าง ชึบนี่เออ ผมใส่เป็นภาษาไทยไว้ <laughs> อ่ะ เอาใหม่ อันนี้น่าจะได้ละ เสียดายมันใส่ มันน่าจะใส่ภาษาไทยได้นะ อ่าเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> นั่นแหละครับ มีฟังก์ชันใหม่สำหรับคำสั่ง debug ก็คือเป็นทับ debug ฟังก์ชัน เจ้าตัวนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถรันฟังก์ชันตัวหนึ่งเพื่อเช็ค error ต่างๆ ได้ว่าเราเขียนอะไรผิดหรือเปล่า enter ไปนะ มันก็จะมีไฟล์เป็น output ออกมา โอเค นี่เลยครับ น่าจะอยู่ใน debug แล้วก็นี่ จากในไฟล์นะมันก็จะขึ้นเป็นคำสั่งที่เราใส่ไว้ในไฟล์ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัว output มั้ง ส่วน R R นี่คืออะไรวะเนี่ย ในหน้าตัวอัปเดตเขาไม่ได้บอกอะไรไว้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็มันน่าจะเอาไว้ดู debug อะไรพวกนี้ได้อะเนาะ ประมาณว่าตรวจสอบฟังก์ชันอะไรทำนองนี้ครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ snapshot ตัวนี้แอบเสียใจนิดนึงนะครับสำหรับตัวถ้ำใหญ่ๆอะไรเงี้ยถูกย้ายไปช่วงคริสต์มาสเลยก็ให้เวลาเขาหน่อยนะครับเพื่อคุณภาพที่ดีก็ต้องรอนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดเข้าไปดูลิงก์ตรง description ได้เลยครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย